สวัสดีครับ ภูเขาไฟเซนต์เฮเลนนะฮะพี่น้องเคยได้ยินชื่อไหมครับ หรือเมาท์เซนต์เฮเลนนะเป็นภูเขาไฟแห่งนี้ครับ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่นนะฮะใกล้กับหมู่บ้านที่ทำป่าไม้ฮะดูเงียบสงบนะฮะสวยงามไม่มีพิษไม่มีภัยนะฮะ แต่หากว่าหาเป็นเช่นนั้นไม่ครับ มันกลับเป็นภูเขาไฟที่ระเบิดรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกานะครับ เซนต์เฮเลนเนี่ยเป็นภูเขาไฟที่มีพลัง ยังมีพลังอยู่นะครับ ประเภทกรวยสลับชั้นตั้งอยู่ในสกามาเนียเคาน์ตี้นะฮะ รัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา ในฝั่งทางด้านฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของแปซิฟิกนี่เองฮะ ห่างจากเมืองซีแอตเทิลไปทางใต้ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลเมตร และห่างจากเมืองพอร์ตแลนด์ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือแปดสิบกิโลเมตรฮะภูเขาไฟเซนต์เฮเลนเนี่ยได้ชื่อชื่อนั้นน่ะมาจากนักการทูตชาวอังกฤษฮะ ก็คือลอร์ดเซนต์เฮเลนนะคู่หูของนักสำรวจจอร์จแวนคูเวอร์นั่นเองที่สำรวจพื้นที่ในบริเวณนั้นมาตั้งแต่ ปลายคริสตศตวรรษที่สิบแปดนะฮะภูเขาไฟลูกนี้ฮะตั้งอยู่ในเทือกเขาคาร์เดส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวภูเขาไฟคาร์เดสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนแห่งไฟนะพี่น้องเคยได้ยินชื่อวงแหวนแห่งไฟรู้จักกันดีนะครับซึ่งมีภูเขาไฟ มีพลังตั้งอยู่ราวๆในวงแหวนเนี่ยก็หนึ่งร้อยหกสิบลูกนะครับภูเขาไฟลูกนี้ก็เป็นที่รู้จักกันจากการระเบิดและการพ่นเถ้าถ่านออกมานั่นเองฮะจากที่เคยเงียบๆสงบมานะครับภูเขาไฟเฮเลนนั้น เซนต์เฮเลนนั้นโด่งดังมากที่สุดจากการระเบิดครั้งรุนแรงนะฮะในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยฮะพี่น้องเมื่อเวลาตอนเช้านะ แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีตามเวลาในท้องถิ่น ซึ่งเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติทางภูเขาไฟที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดนะและก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยทีเดียว มีผู้เสียชีวิตในครั้งนั้นนะว่ากันว่า ห้าสิบเจ็ด รายบ้านเรือนกว่า สองร้อยห้าสิบ หลังสะพาน สี่สิบเจ็ด แห่ง ทางรถไฟยาว ยี่สิบสี่ กิโลเมตรและทางหลวงยาว สองร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรถูกทำลายโดยสิ้นเชิงนะฮะ และในครั้งนี้เองครับก็เกิดวีรกรรมของช่างภาพคนหนึ่ง ขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นวีรกรรมที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จากภาพถ่าย ชะตาชีวิตสุดท้ายของเขาเองฮะ ก็คือมีเรื่องเล่าว่าในเช้าวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยก็มีช่างภาพอิสระนายหนึ่งชื่อโรเบิร์ตแลนเบิร์กนะฮะผู้มีประสบการณ์ด้านการปีนเขาและเดินป่าอย่างชำนาญนะฮะเขาเองนั้นได้ตามจับภาพการเคลื่อนที่ของภูเขาไฟที่คุกรุ่นอยู่เป็นเวลาระยะเวลาสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สองสาม สัปดาห์มาแล้วฮะเช้าวันต่อมา ครับโรเบิร์ตก็ขับรถมุ่ง สู่บริเวณใกล้ปล่อง ปากปล่องภูเขาไฟทันใดนั้นบางส่วนของภูเขาก็เริ่มทลายลงมาฮะเผยเห็นโพรงแมกมาความดันสูง จากนั้นภูเขาไฟก็ได้ระเบิดอย่างปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงฮะทำให้ขี้เถ้าและหินพัมมิสทะลักพุ่งออกมาระยะไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีเดียวความเร็วนะครับ ป่าไม้และสิ่งอื่นๆที่อยู่รอบๆข้างระยะกว่าหลายร้อยตารางกิโลเมตรถูกทำลายจนสิ้นฮะการปะทุของภูเขาไฟมันใกล้และรุนแรงกว่าที่คิดไว้ฮะเหนือความคาดหมายจริงๆเมื่อเป็นเช่นนี้ฮะโรเบิร์ตเองนั้นได้ตระหนักรู้ว่านี่คือวาระสุดท้ายของเขาเขาเลยตัดสินใจถ่ายภาพภูเขาไฟที่กำลังพวยพุ่งต่อไปอย่างไม่ยอมถอยฮะพี่น้องภาพที่พี่น้องเห็นในคลิปนั้นนะคือภาพสุดท้ายของการปะทุของภูเขาไฟการระเบิดที่ใกล้ที่สุดนะระยะที่ใกล้ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวฮะโรเบิร์ตรีบ ไขลานฟิล์มฮะเก็บในกล่องฟิล์มและเอากล้องนั้นฮะกล้องนั้นนะฮะใส่ไปในกระเป๋ากล้องพร้อมกับเอากระเป๋า กล้องลงไปในกระเป๋าเป้เดินทางเขาอีกทีและเอาร่างของร่างกายของตนเองนั้นล้มทับ คลุมกระเป๋าไว้ด้านบนฮะเขาต้องการนะฮะต้องการเก็บรักษาฟิล์มไว้โดยใช้ชีวิตของตนเองเป็นเกราะป้องกันสุดท้ายจากลาวาหินหนืดและเถ้าถ่านที่หลั่งไหลมาจากภูเขาไฟลูกนั้น อีกสิบเจ็ดวันต่อมาร่างของเขาก็ถูกค้นพบใกล้กับจุดปะทุราวๆสี่ไมล์นะฮะ และฟิล์มที่เขารักษาไว้ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้การได้ภาพถ่ายดังกล่าวถูกตีพิมพ์ใน National Geographic นะในเวลาต่อมาเมื่อเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ ก็นี่เป็นเรื่องเล่าที่ผ่านมาแล้วก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะก็น่านับถือหัวใจในความกล้าหาญของช่างภาพสมัยก่อนจริงๆนะครับพี่น้องที่กล้าเสี่ยงลงพื้นที่อันตรายและอุทิศร่างกายตนเพื่อเก็บ ภาพเหตุการณ์ธรรมชาติที่สำคัญเหล่านี้เอาไว้ให้คนรุ่นหลังชม สวัสดีครับ